มาถ่ายเลยตอนเนี้ยตอนตีนยังไม่ถ่าย
สวัสดี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ และท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่าน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มา
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ท่านประธานในพิธี ได้ให้
มือถือเป็น มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ของบรรพบุรุษที่ถูก ซึ่งเป็นผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดสระบุรี ประจำปีพุทธศักราช 2565
ให้เกิดอาชีพเกิดรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ จังหวัดสระบุรีเราจึงได้มีตราชูชงครูช่างศิลป์ ครูช่างศิลป์หัตถกรรมนะคะ ท่านจะได้บอกเล่าถึงความเป็นมาท่านอื่นๆทางหัวหน้าส่วนราชการอื่นๆ ก็จะได้ร่วมบันทึกภาพกับท่านผู้ว่าราชการ
กลับมามีแรง มีกำลังใจในการทอผ้า แล้วก็ที่สำคัญคือ
ก็จะบอกว่า ทุกชนิด ทุกระดับชั้น ตั้งแต่เด็กชั้นอนุบาล
3และ1 2 3ครับ อีกหลายกล้องนะครับ สักครู่นะครับ
นะคะอย่าเกร็งมากค่ะ หายใจได้โอเคค่ะ สวยค่ะ ทุกคนมองกล้องไว้ค่ะ ใช่ค่ะ แต่นี่คือเป็นคลั่งเป็นธรรมชาติ